สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาชมรีวิวของทางร้านตั้ม Auto Shop นะคะ วันนี้มาชมชุดงานแปลงหน้านะคะ รถ D-Max 2020 นะคะ มาอัพหน้าเป็นตัว Mu-X นะคะ 2022 กันนะคะ หล่อๆ สวยๆ นะคะ จบท้ายด้วยฝาคาร์บอน F1 สวยๆ แบบนี้เลยค่ะ มอนซาแท้เลยนะคะ ทรง M ค่ะ รายการเปลี่ยนนะคะ ก็จะมีฝากระโปรงนะคะคาร์บอนมอนซ่า F1 ค่ะ ไฟหน้านะคะ เป็นไฟ Mu-X นะคะ 2022 นะคะ สวยๆ หล่อๆ แบบนี้เลย แท้เบิกนะคะ ชุดกระจังหน้านะคะ เป็นตัว Mu-X 2022 กันนะคะ แล้วก็ชุดกันชนหน้านะคะ เป็น Mu-X 2022 นะคะ ช่องลมนะคะ ชุดไฟตัดหมอก พร้อมฝาครอบตัดหมอกนะคะ รถคันนี้ชนมานะคะ พี่ๆใช้ประกันในการแปลงหน้านะคะ ส่วนต่างนิดหน่อยนะคะสำหรับลำนี้ รถสีเทาดำนะคะดุๆหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ สวยรับปีใหม่แน่นอนเลยนะคะ สวยๆเลย เดี๋ยวเราไปดูทรงรอบคันกันเลยนะคะ อันนี้เป็นด้านข้างของเขานะคะ ก็จะรับกับชุดทรงนะคะ ของลูกค้าได้ดีเลยนะคะสำหรับรถลำนี้เป็นรถ4ประตูนะคะ สวยเลยนะคะสำหรับลำนี้ เข้ากันกับล้อแม็กนะคะ แล้วก็บันไดนะคะ สวยๆเลย หล่อครบเลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามกับทางร้านตั้ม Auto Shop ได้เลยนะคะ ร้านเราตั้งอยู่บนถนนบางนาตราดกม.14 ค่ะ ติดถนนใหญ่เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์เป็นเบอร์ 0838947603 นะคะ แล้วก็ 0634965991 ค่ะ ติดต่อได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube ของทางร้านตั้ม Auto Shop ด้วยนะคะ สวยครบแต่งจบที่เดียวค่ะ ที่ร้านตั้ม Auto Shop เลยนะคะ หล่อเลยนะคะสำหรับลำนี้ งานสนิทงานเนียนนะคะ งานสีเป็นสีระบบ 2K นะคะ ติดตั้งโดยทีมงานมืออาชีพนะคะ สวยๆเลยนะคะสำหรับลำนี้ ให้ดูหน้าดุๆกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ